สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยจะมาสอนวิธีทอดไก่นะคะ ทอดไก่น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงก็มี คือเราล้างไก่ให้สะอาดนะคะ น่องไก่ ปีกไก่ก็ได้นะคะเนี่ย ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็น หั่นเป็นแบบ เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วเราก็ใส่รสดี ใส่น้ำปลานะคะ ใส่พริกไทย น้ำปลา รสดี แล้วก็ อ่า น้ำตาลปลายช้อนชานิดนึงนะคะ ก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะ นี่ยายหมักไว้แล้วสิบนาที พร้อมทอดแล้วนะคะทุกคน พร้อมทอดแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปจ้า ใส่น้ำมันลงไปไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทอดน้อย อ่า ใส่น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาไก่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปให้ครบนะคะ เออ นี่ แล้วยายก็ฝาครอบนะคะ กันน้ำมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ ตอนนี้เราจะทอด ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆเพื่อจะไม่ให้ไก่ไหม้ก่อนสุกนะคะ ทุกคน ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ฝามาปิดก่อนก็ได้ค่ะ กันน้ำมันกระเด็นนะคะ ได้เวลาเราจะมากลับด้านแล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ไก่เราจะเหลือง เห็นไหม เหลืองน่าทาน กลับด้านก่อนค่ะ นี่ นี่ค่ะ ด้านก่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไปทำทานที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เหลืองๆเลยค่ะ ไฟอ่อนนะคะ อย่าเพิ่งไฟแรงนะคะ ตอนจะเอาขึ้นค่อยไฟแรงนะคะ ตอนที่เราทอดนี่ไฟอ่อนๆก่อน ตอนนี้ไก่ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ถ้ามันจะสุกเราจะมีความรู้สึกว่าเขาจะมีน้ำแตก น้ำกระเด็นออกมาจากเนื้อไก่นะคะ ป๊อแปะป๊อแปะนะคะทุกคนสังเกต ต่อไปนี้ เราก็จะเร่งไฟค่ะ เร่งไฟเพื่อที่จะให้เขากรอบนะคะ เร่งไฟเพื่อให้เขากรอบขึ้นนะคะ แล้วก็เร่งน้ำมันออก จากเนื้อไก่ด้วย เร่งไม่ให้น้ำมัน ไม่ให้อมน้ำมันนะคะ ก็เร่งแล้ว เร่งไฟแล้ว นี่ เสร็จแล้ว เสร็จเป็นอันว่าเสร็จ ไก่ทอดน้ำปลาของเรา เสร็จแล้วพร้อมจะเอาขึ้นกินแล้วค่ะ นี่ ให้น้ำมันกระเด็น ออกไปสะเด็ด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  นี่เห็นไหมคะ ว้าวจัดจานให้น่ากินก่อน จัดจานให้น่ากินก่อนนะคะ นี่ นี่ นี่เสร็จแล้ว ไก่ทอดน้ำปลาของเราก็เสร็จแล้วจ้า พร้อมทานแล้วนะจ้าทุกคน นี่น่ากินไหมน่ากินไหม แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ไปทำตามนะคะ รวยๆทุกคนจ้า